สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปวิดีโอนี้นะฮะผมจะมาตอบคอมเมนต์ท่านผู้ชมที่สอบถามเข้ามานะฮะเกี่ยวกับการต่อลำโพงของ บอร์ดแอมป์จิ๋ว D10OK บอร์ดยอดนิยมบอร์ดนี้นะฮะ คำถามก็มีอยู่ว่า ให้แนะนำการต่อลำโพงซับ1กลาง1และก็เสียงแหลม2นะครับว่ามีวิธีการต่อยังไง สำหรับการต่อแบบนี้ก็สามารถที่จะต่อได้ก็ลงตัวอยู่นะฮะ เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูตัวจุดต่อลำโพงของ D10OK ก่อนนะฮะ จุดต่อลำโพงเขาเนี่ยก็จะมีสีน้ำเงินเนี่ยจะเป็นจุดต่อซับเบสจะเขียนว่า บวก SP แล้วก็ลบนะครับในจุดนี้นะฮะ แล้วก็เสียงแหลมก็จะเป็น บวก TSP แล้วก็ลบนะครับมีอยู่2จุดแค่นี้นะฮะ บอร์ดนี้เขาจะให้เสียงออกมาเป็นโมโนนะฮะ สำหรับการต่อเนี่ย ซับเบสเนี่ยผมจะต่อโดยตรงเข้ากับตัวจุดต่อของซับเบสโดยตรงนะฮะสีน้ำเงินนะครับ ส่วนเสียงกลางเนี่ยก็จะต่อเข้าในจุด นี่นะฮะ บวก TSP เลยนะฮะเพราะว่าจุดนี้เขาจะให้สัญญาณเสียงในย่านแหลมแล้วก็กลางแหลมออกมาโดยตรงนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรานำเอาเสียงกลางมาเข้ากับซับเนี่ยก็จะมีปัญหาในส่วนของ ค่าอิมพีแดนซ์หรือว่าค่าโอห์มนะครับอาจจะต่ำนะครับ แล้วก็เสียงแหลมเนี่ยผมจะนำมาขนานกับตัวซับเบสนะฮะ ซึ่งไม่ต้องเป็นห่วงว่า โอห์มจะต่ำนะฮะเพราะว่าเรามี capacitor เสียงแหลมเนี่ยมาต่อ คั่นอยู่แล้วนะครับในขั้วบวกของแต่ละตัวนะครับเสียงแหลม ซึ่งคลิปนี้ผมทำเป็นวงจรให้ดูชัดเจนนะฮะก็ต่อตามวงจรได้เลยนะครับ ลำโพงซับเบสต่อเข้าในจุดบวกลบ SP นะฮะสายสีแดงคือขั้วบวกสายสีดำคือขั้วลบลำโพงเสียงแหลมตัวที่1ขั้วบวกจะถูกอนุกรมด้วย capacitor 3.3 ไมโคร 250 โวลต์หลังจากนั้นต่อสายมาขนานกับลำโพงซับเบสลำโพงเสียงแหลมตัวที่2จะถูกต่อเหมือนกับลำโพงเสียงแหลมตัวที่1คือขนานกับลำโพงซับได้เลยลำโพงเสียงกลางต่อเข้าในจุดต่อบวกลบ TSP จุดนี้จะให้เสียงในย่าน mid high สัญญาณในจุดซับเบสนะฮะจะมีขนาดสัญญาณที่แรงกว่าลำโพงจุดบวกลบ TSP นะฮะคือเสียงแหลมเสียงกลางเราเลยนำเสียงแหลมมาขนานกับซับเบสแต่จะถูกคั่นด้วย capa คือตัดซับเบสออกไปแล้วก็เอาเฉพาะเสียงแหลมออกเท่านั้นและการขนานกัน3ตัวแบบนี้จะไม่มีปัญหาเรื่องโอห์มต่ำหรือว่าค่าอิมพีแดนซ์ต่ำนะฮะเพราะว่า capa เสียงแหลมจะช่วยให้ค่าโอห์มไม่ลดลงนะฮะก็จะมีเฉพาะค่าโอห์มของลำโพงซับเบสอย่างเดียว ครับหลังจากที่เราดูวงจรการต่อลำโพงแล้วนะฮะ ในส่วนของตัวบอร์ดนี้ผมจะต่อตัวแบตเตอรี่เนี่ยเข้าไปในตัวบอร์ดเลยนะฮะซึ่งคลิปการต่อและก็การ modify ใช้สวิตช์เนี่ยผมทำไว้แล้วนะฮะ เป็นคลิปแนะนำการต่อแบตเข้ากับ D10OK นะฮะตามลิงก์ข้างบนนะฮะ มาเริ่มต่อลำโพงกันนะครับ ในส่วนของซับเบสเนี่ยผมต่อสายไปแล้วนะฮะ ต่อสายไปแล้วแล้วก็ ลำโพงทุกตัวเนี่ยอย่างเสียงแหลมเนี่ยนะฮะขั้วบวกเนี่ยผมจะ อนุกรมขั้วบวกด้วย capacitor เสียงแหลม 3.3 ไมโคร 250 โวลต์นั่นก็ มี capa ที่ผมโมไว้นะครับซึ่งถ้าอยากได้ท่านผู้ชมอยากได้เสียงแหลมตัวนี้ผมก็ ทำไว้อยู่ในร้านอยู่ใน Shopee อยู่นะฮะ ลองเข้าไปดูได้นะครับ นี่นะฮะเสียงแหลม2ตัวเนี่ยผมจะ ต่อ capa คั่นไว้อยู่แล้วนะฮะ แล้วทุกตัวก็จะนำมาขนานกับตัวลำโพงเสียงซับเบสนะฮะนี่นะครับแล้วก็จะเป็นซ็อกเก็ตเสียบนะครับแบบนี้นะฮะ แล้วก็นำมาเสียบได้เลยนะฮะ ดูรูปประกอบนะฮะนี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ส่วนเสียงกลางนะฮะนี่เสียงกลาง เสียงกลางนี่ก็จะเสียงกลางผมใช้ 5.25 นิ้วนะครับ นี่นะฮะ8โอห์ม30 วัตต์นะครับตัวนี้จะใช้4โอห์มหรือ8โอห์มก็ได้นะครับตัวนี้เขาจะไม่ให้ต่ำกว่า4โอห์ม ก็เสียบเข้าไปได้เลยนะฮะต่อตรงเลยนะครับไม่ได้ผ่านอะไรนะฮะส่วนเสียงกลางเนี่ยเพราะว่าเขาจะให้ย่านเสียงออกมาในซ็อกเก็ตเนี่ยก็คือ mid high นะครับ ลืมแนะนำลำโพง sub นะครับอยู่ที่ 6.5 นิ้วนะครับนี่นะฮะของแพทินัมนะครับ4โอห์มนะฮะตัวนี้ก็จะให้กำลังวัตต์อยู่ที่300วัตต์นะครับ ก็ถือว่าต่อได้อยู่นะครับ อยู่ที่เราจะไปต่อกับตู้แบบไหนนะฮะ แล้วก็เสียงแหลมเนี่ยผมใช้เสียงแหลมของHK 10 วัตต์นะครับ6โอห์มนะฮะตัวนี้เป็น 1.5 นิ้วนะครับ สำหรับการต่อลำโพงก็มีแค่นี้นะฮะก็ต่อตามวงจรนะฮะเดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับ
The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully.
We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
ครับก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะฮะสำหรับท่านผู้ชมที่คอมเมนต์สอบถามเข้ามานะฮะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับ Channel JEK DIY หรือว่าอยากจะสนับสนุน Channel JEK DIY ก็สามารถกดที่ปุ่มขอบคุณได้นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ